ไป Let's go.
แต่งอาวุธแป๊บนึง ไม่น่าจะมีอะไรต้องแต่งแล้วนะสไนเดี๋ยวปรับปรุงหน่อย เออเดี๋ยว แต่งปืนใหม่ด้วยดีกว่า
เฟซมันผ่านหรือยัง เฟซ นี่ปืนอยู่ไหนเนี่ย
หาปืนแต่งใหม่แป๊บนี่
ตอนนี้
ไซก้า เอ้ไบสัน
ต้อง ต้องสั่งของอีกยี่สิบคน เพื่อไล่เปิดกินไปเรื่อยๆ
นี่ เน้นคุมง่ายๆนะนี่หก โอเค ไบสันแต่งมาแล้ว อืม นี่เอากระบอกใหม่ไปเล่นดีกว่า โอ้ซูมไวด้วย โอ้นิ่งด้วย <laughs> นี่ไบสัน ปืนถ่านไฟฉาย ดีมาก อ้าว พี่นิ่งไปแล้ว ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม
เดี๋ยวทำไมเกิดอะไรขึ้น
เงียบรู้ว่านิ่งไปแล้ว เฮ้ยพี่ ตรงนี้ตรงนี้
เอาตรงโน้น
โอเคมีคนคิดเหมือนเรา ใครไม่มาข้างๆกูวะ เจอใบสั่นก
โอ้ยู โอ้ยจุดตัวเอง
อ้าวคุย กดผิดกดผิด ใบสั่นมา ใบสั่นดีมากนิ่งด้วย
ไอ้ก้อน
นี่
จุดสี่ยังวะ
เฮ้ยครับ บอกแล้วทำไมนายเปิดก่อนอ่ะทำไมเป็นงั้นอ่ะ มึงเปิดก่อนกูนะ
เพื่อนไปยึดจุดสี่
เอ้ยใบสันกู ขวาจะไม่มึง
โอเคเพื่อนไปยึดจุดสี่ ยึดสี่
พี่ระวังด้วยแม่งมีตัวหนึ่งบนหลังคา
แต่แต่เกจุดสี่
ไม่ละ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 ไม่ เห็นอยู่ตัวหนึ่งตัวนั้นอ่ะ ชุดฟักทอง
เพื่อนเราจากจุดสี่ไปแล้วแชมป์
โอเคเรายึดจุดนี้ไปพี่เตรียมวิ่งเลย
เฮ้ย
ใครมาข้างหลังกูวะ ไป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  ตั้งแม่งใครลั่งเข้าหลังกูมึงโดนอ่ะ
ไอ้แชมป์ เฮ้ยไหน
ไอ้กูว่าแล้ว
แชมป์มันนอนยิง
ดีจริงๆเลยอ่ะ
เฮ้ย ดึงตัวเองมันมาข้างหลังเพียบเลย ตก
ขอไปเคลียร์ก่อน
โอเคแล้วรอดกลับมาแล้ว
โอ้ยม้าโดนแม่งม้ามาเขมือบแล้ว
Reloading.
ม้ามาเล่นกู
เยสมา
เฮ้ยใคร ไปไปไปขึ้นข้างบนพี่
ยึดจุดยึดจุด
ไปแล้วไปแล้ว
จุดตรงไหน โอเคตรงนี้ตรงนี้
สี่สิบสี่สิบสี่สิบ
มันอยู่บนหัว เร็ว
อยู่ตรงไหนวะ จุดอยู่นี่โอเค
อ้าวแชมป์อยู่ตรงนู้นเหรอ
สะดวกจริงๆแล้ว
เรายึดคนละจุดกันแล้วแชมป์
ตรงนี้เว้ยโอเค ขอให้โชคดีพี่ ทางนี้ลำบากนิดนึง คนเพียบเลย
ได้เลย
แอบชุบเหรอไม่เอา
จุดนั้นโอเคไหม
โอเค ยิงไงไม่ให้โดนกูวะ
ถูกไปสองร้อยแต้มแล้ว
โอ้โหแตกทั้งตี <laughs> ตีมันล้วนๆ <laughs> โอ้พี่ใบสันดีมาก
มันนิ่งหรือมัน
นิ่งๆทั้งรัว
จุด จุดเทียน
โอ้ไปละ ไปละกู จะหาที่สูงก่อนไม่ไหว
โน่นโน่นอยู่ทางนู้น
เฮ้ยพี่ เอ้ย เดี๋ยวล่วงหน้าไปก่อนนะพี่ เออ
หัวฟักทองหัวฟักทอง
ใครมาตรงนี้
Defensive turret activated.
แม่ง ตบกูมึง
มาลงจุด นี้นะ พี่
Vortex blast engaged. Enemy hit!
แล้วเจอป้อมปืนยิง
เอา เอา ใครมา
ทำไมมันหงายท้องงั้นน่ะ
โอ้ย ที่นี่จองแล้ว
มันตีหมดหงายท้อง
โอ้โหมาครับ โอ้ใบสัน ฉีดยุงมากันเฮ้ยพี่ระวังหลัง พี่ระวังหลัง
Vortex blast engaged.
โอ้จบแล้วพี่วางมือได้เลย <laughs> โอ้ ใบสันดีมาก
มันไม่ใครเลยมีเพื่อน
<laughs> ใบสันดีมาก
มีเพื่อนกับทีม
โอ้โห ใบสัน
ใช่ ไบคอน เอาเอ็มไปเลยไบคอน
ใบก้อนสุดยอด
แต่งไปมาใช่ไหม
แต่งอันนี้นี่ขนาดอันนี้แต่งยังไม่เต็มนะพี่ <laughs> แค่ยี่สิบแปดเอง
อู้ แชมป์
ฮะ
พี่ได้ห้าสิบรอบสาม
อ๋อ สิบ
ได้มาร้อยเก้าสิบทั้งหมดอะ
รวมทั้งหมดร้อยสิบ
พี่ได้มาร้อยเก้าสิบ
ได้แต่ผมได้ร้อยสิบเดีย
ดูสิ
มันน่าไว้นะ
เออ
ไปสุ่มหาอะไรได้เนี่ยกูถามหน่อย เนี่ยเหรอไปสุ่มไอ้ชุดเนี่ยเหรอ ไอ้ชุดปัญญาอ่อนน่ะ อ่ะ เฮ้ย
อะไรล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย พี่ ดูให้เต็มตา ในดิส เฮ้ย
Discord
เฮ้ย
บอกว่า เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
ที่หามันไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ยล่างสุดพี่ เฮ้ย เฮ้ย ได้ไง
เป็นแบบทีเดียวนะ
ทีเดียว ทีเดียวเลยพี่ และตัวที่ผมเล่นด้วย เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เนี่ย เฮ้ย โอ้โห หรูเลย
อ๋อ
โคตรหรู อือหือ
ฉันไม่รู้ว่าเดี๋ยวมานี้แล้วกัน
โอ้โห สวย
อืม
เฮ้ย
อืม
ร้อยหนึ่งคุ้ม
ไปลูก
<laughs> คุ้มค่ะ บอกเลยคุ้มค่า <laughs> อื้อหือ
เกลือเกลี้ยงเลย
เฮ้ย สุ่มได้ไงเนี่ย พี่ได้อะไร
เนี่ย ได้รูปหกตัวละคร
อืม
แล้วก็ไม่ได้อะไรอีกเลยเกลือล้วน
โอ้ เกลือแท้ สีทองนึกว่ามันจะได้อย่างอื่นไง นึกว่าได้ skin ปืน หรือไม่ก็ไอ้ท่าปิดชีพอะ สรุปได้ skin โอ้โห